มาดูผลกอล์ฟในบ้านเรากันบ้างนะครับในรายการสิงห์หัวหินโอเพ่นนะครับสุรดิตยงเจริญชัยนะครับโปรจากนครปฐมคว้าแชมป์ในขณะที่ฝ่ายหญิงนั้นเป็นโปรสมัครเล่นจากจังหวัดขอนแก่นคว้าแชมป์ครับ ศึกกอล์ฟอาชีพ All Thailand Golf Tour 2017 รายการที่ 8 สิงห์หัวหินโอเพ่น 2017 ชิงเงินรางวัลรวม 2 ล้านบาทที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พาร์ 71 นะครับการแข่งขันในรอบสุดท้ายนั้นผลปรากฏว่าแชมป์ตกเป็นของโปรอาร์ตสุรดิตยงเจริญชัยนักกอล์ฟดาวรุ่งวัย 18 ปีจากนครปฐมสกอร์รวม 4 วันมี 16 อันเดอร์พาร์ 268 คว้าแชมป์ระดับอาชีพได้เป็นรายการแรกในชีวิตรับเงินรางวัลไป 300,000 บาทครับ ส่วนประเภทหญิงแชมป์นั้นตกเป็นของชากสินคำบอลนักกอล์ฟสมัครเล่นดาวรุ่งวัย 17 ปีจากขอนแก่นสกอร์รวม 3 วันมี 1 อันเดอร์พาร์ 212 เป็นการคว้าแชมป์รายการที่ 2 ติดต่อกันของตัวเองต่อจากรายการสิงห์คลาสสิกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสำหรับรายการต่อไปของ All Thailand Golf Tour คือรายการสิงห์เชียงใหม่โอเพ่นชิงเงินรางวัลรวม 2 ล้านบาทจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 24-27 สิงหาคมนี้ที่สนามแม่โจ้กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดเชียงใหม่ครับ